ทุกท่านจะได้ร่วมเล่นเกมกับศิลปิน
หมายความว่าแขกรับเชิญหรือ เอฟ ซี ที่มาเมื่อนี้ได้มีสิทธิ์ใกล้ชิดและเล่นเกมกับศิลปินที่เราชื่นชอบด้วย
ครับถูกต้องครับก็คือเล่นเกมร่วมกันนะครับมวลซืนโฮเซลน้ำกันนะครับและนอกจากนี้ครับยังมีโชว์พิเศษอีกมากมายที่จะมาเซอร์ไพรส์ให้กับ
อ่า
เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ
ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ครั้งยิ่งใหญ่ให้กับ เอฟ ซี เลยกันแล้วกันครับ
บอกเลยครับว่ามันนี่นี่ครบต้นครบทุกอารมณ์สนุกสนานนะครับมีความสุขเรากระซิบว่าอาจจะมีความซึ้งปนอยู่เอ
ผมผมมาความซึ้งเนี่ยจะหลายอยู่ในมือนี้เนาะ
อ แม่ครับความซึ้งหลายนะครับและก็ความอบอุ่นนะครับ ช่วงเย็นมาตั้งแต่บรรยากาศของเราแล้วนะครับที่มีฝน่โปรยปลายมา
ใช
แต่ก็อบอุ่นด้วยบรรยากาศจากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับส่งความหักความห่วงใยนะครับผ่านการจองบัตรจองตั๋วนะครับทั้งหน้างานและก็ทั้งออนไลน์น้ำนะครับมีการแชร์นะครับ
นะครับ ใช่สองทุ่ม สองทุ่มยี่สิบแปดนาที
สองทุ่มยี่สิบแปดนาทีนะครับ
อีกหกนาทีเรา
อีกหกนาที
ดีนะครับสองทุ่มยี่สิบแปดนาทีเราจะตัดเข้าไปในกลุ่มปิด
ใช่นะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับช่วงต้นนี่เขาสิเปิดให้ไล่
ใช่ครับ แมน
นะครับข้างกลุ่มเปิดให้พี่น้องได้เบิ้งช่วงให้ไล่ช่วงต้นจักน้อยหนึ่งนะครับและหลังจากนั้นก็จะตัดเข้าสู่กลุ่มปิดนะครับช่วงนี้ยังพอมีเวลานะฮะให้ทุกท่านนะครับได้ซื้อบัตรจองตั๋วเนาะทักไปเลยนะครับเพจของเข้า
ครับ ใช่ ตื่นเต้นครับเกเหมือนได้ออกงานจริงอ่ะ
เออ
จริงๆครับมันมันเป็นบรรยากาศอบอุ่นที่แบบว่าแฟนคลับเขาเห็นบรรยากาศจังซี่นี่มันโอ้โห
เอาสิพี่วันคือจักกักเองนี่ตื่นเต้นมากแล้วก็รู้สึกขนลุกจริงๆนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยฝนตกแล้วก็จริงๆก็แอบรู้สึกใจแป้ว
ครับ ครับ เออ
ว่าแฟนคลับทุกคนนี่ยังคงมาให้กำลังใจ
ใช่
ปรบมือให้ เอฟ ซี เฮาทุกคนนะคะสดๆนะครับพี่น้อง
ครับ สดๆนะครับ
สุดยอดจริงๆนะฮะที่มาให้กำลังใจถึงบ้านถึงซองของเฮาเลยนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮานะครับ
ครับผม
ฝากบอกแฟนๆหมื่นกว่าคนนะครับรวมกันแล้วหมื่นกว่าคนที่กำลังชมสดๆบอกขอบคุณแน่
ป้า ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้ชมทุกท่านกว่าหมื่นคนนะครับผ่านทุกช่องทางทั้ง Facebook YouTube กุ้งปิดกุ้งเปิดทุกหม่องเลยนะครับ
แม่ครับ และก็ในกลุ่มตอนนี้เกือบ ห้าพัน คนแล้วนะครับ
ป้าดโถ
ออนซ่อน
ยังมาได้อีกนะฮะ
ยังมาได้อีกนะครับ
เรายังมีเวลาเหลืออีกอยู่เยอะเลยนะครับซื้อบัตรจองตั๋วทักไป
พิธีกรแต่งหน้าในห้องน้ำ
เอาตื่นเต้นเนาะอย่างพ่อพ่อแม่แม่พ่อใหญ่เห็นหน้าเขาเนาะ
ตอนนี้กลุ่มปิดรัวมากเลยครับกลุ่มปิดรัวมากเลย
กลุ่มปิดกำลังรัวๆนะครับตอนนี้
ตอนนี้กลุ่มปิดกำลังรัวๆนะครับ
แอดมินเฮากำลังดึงเข้ากลุ่มอย่างเร็วเลย
แมนครับผู้ใดบ่ท่านใดซื้อบัตรจองตั๋วเนาะทักไปหาแอด่มินของเราได้เลยนะครับตอนนี้กลุ่มปิดของเรารัวๆเลยนะครับ
นะครับ ใช แมนครับย้ำอีกทีนะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทนะครับเข้าไปที่ลิงก์นะครับแล้วก็กดอ่ายังก่อนก็เลยยังก่อนเหรอสลีปแมน
อืม แล้วนอกจากนี้เรายังมีศิลปินรับเชิญอีก
โอ้เยอะแยะเลยเยอะแยะครับ
เยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่โชว์ต้นๆเลยที่เราโปรโมทไปแล้ว
หนึ่งซึ่ง บอกได้เลยว่าหนึ่ง น้องหนุ่ยนี
นี่
น้องหนุ่ยมากับแก้
นี่
มากับแก่ของเฮา
นี่กำลังดังกำลังดัง
เออเอาขึ้นสนเพื่อน
เอามาเนาะแม่มากแม่จ้า
และก็น้องแตงโมจากโรงเรียนสังขสุรินทร์
น้องแตงโมจาก
ใช
ใช่อันนี้ก็เสียงดีอันนี้เขาก็เป็นเขาก็เป็น
่เป็นแชมป์ชิงช้าสวรรค์
เอฟ ซี เพิ่นแชมป์ชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสี่
ใช่
มากหลาย แล้วก็อีกสองศิลปินรับเชิญของแน่นอน
เพราะว่าศิลปินเข้าทั้งศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงศิลปินสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็ศิลปินรับเชิญนะครับแชมป์ต่างๆมาเยอะมากมายนะครับแล้วก็โชว์ของศิลปินเข้านี่กับบ่หน่อยหน้า
แม่ครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ฝึกซ้อมกันจนถึงดึกเหมือนกัน
ใช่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 
นะครับ ใช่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 เนาะ
สอบแล้วสอบเดือนจังหวัดตีสองตีสามหมดแล้วเนาะ
ตั้งใจให้งานนี้
อีกสองนาทีเท่านั้น
แมนครับ
อีกสองนาทีนะครับอีกสองนาที ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับหรือว่าผู้ใดที่อยากมาหนางานนะฮะ
แมน มาได้มามาได้เลยนะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทได้ครับพี่การ
ใช่นะครับบัตรหน้างานเรายังมีบัตรเก้าอี้นะครับให้นั่ง
ใช่นะครับ ใช่ ใช่
ทางมาได้เหมือนกันนะครับ
โอ้ยตื่นเต้น
อีกไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่ม
ใช่ใช่ใช่
ต้นของงานแฟนมีตติ้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเป็นการกินข้าวแลงน้ำกันนะครับพบกับโชว์ขบวนแห่บายสีสู่ขวัญครับ
ขบวนแห่ งานมีตติ้งสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ ร่วมกับเอฟซีของคู่สาวน้อย วันนี้วันที่สามสิบสิงหาคม สองห้าหกแปด มือนี้เรื่องงามยามดี มือเฮงมือหมานมือรวย อยู่ดีแค่แห้งน้ำขันสุขูสุคนขบวนแห้งเริ่มขึ้นแล้วครับแม่น สาวน้อยเพชรบ้านแพงกินข้าวฟังล่ำสัมผัสศิลปินสาวน้อยขอเสียงคนที่รวยไปนาเนี่ย ขอเสียง สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ย ขอเสียง เอฟ ซีสาวน้อยเนี่ย มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับนำขบวนโดยบอสโจยมนินทร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ซุ่มเย็นหลายพี่น้องครับ มื้อนี้ ถือว่าเป็นมื้อสันวันดี เลิกงามยามดี เป็นมื้ออยู่เย็นเป็นสุข
และตอนนี้ครับขบวนบายศรีสู่ขวัญเฮาเดินทางมาถึงหน้าเวทีแล้วเสียงปรบมือสดๆนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นำขบวนโดยพ่อโจนำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตามด้วยขบวนศิลปินของเรานะครับทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ วันนี้ครับแม้ว่าฝนสิตกลงมานะครับก็ได้เป็นอุปสรรคกับเฮาศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงและศิลปินสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเขาก็สามารถดำเนินกิจกรรมนี้ได้นะครับนี่คือริ้วแถวริ้วขบวนของขบวนพานบายศรีสู่ขวัญนะครับพร้อมกับนางรำนะครับพระกันลำสวยงามนะครับ วันนี้นะครับเป็นกิจกรรมนะครับที่เขาจะได้ ร่วมสนุกกันนะครับทั้งทางด้านของ เอฟ ซี และก็ศิลปินของเรานะครับ และที่เห็นอยู่ตอนนี้คือขบวนพานบายศรีครับ ตอนนี้นะครับเสลียงของพานบายศรีนะครับเดินทางมาถึงบริเวณ ทางด้านของเวทีของเขาแล้วนะครับอีกสักน้อยหนึ่งนะครับเข้าสิได้ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณสำหรับนะครับ แรงสนับสนุนจากทุกทุกท่าน
ตอนนี้ครับทั้งหน้าเวทีของเฮานะครับคือศิลปินจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์ นะครับ มาพบปะพี่พบปะน้องนะครับ สำหรับตัวนี้ครับแฟนมีตติ้งครั้งที่หนึ่งนะครับกินข้าวฟังล่ำสำหรับศิลปินสาวน้อยนะครับ และขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ บอสโจยมนินทร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับสู้ๆครับพี่น้อง และช่วงต่อไปครับจะเป็นพิธีบายศรีสู่ขวัญครับนำโดยพ่อพราหมณ์นะครับพ่อเย้าเพชรบ้านแพงเรียนเชิญครับ
โลอ่ะตั้งใจเด้อล่ะเด้อบายศรีสู่ขวัญ เออต่อไปนี้ตั้งอกตั้งใจอ่ะประนมมือขึ้นสุขุสุขคนเด้อ <coughs> อันใดก่อน วางใดก็ล่ะ โอ้อ่ะอ่ะโอเคเนาะ อ่าทีมงานสุขุสุขคนอ่าพ่อแม่ เอฟ ซี เด้อท่านเด้อ อ่าเป็นการเอิ้นขวัญเอาโชคเอาชัยเอาโชคเอาลาภก่อนจะเปิดฤดูกาล อ่า นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะ วะโต สัมพุทธัสสะ